สวัสดีครับพ่ออิน
สวัสดีค่ะแม่แอน
สวัสดีค่ะยังกีฟสวัสดีค่ะน้องกา
เรายังอยู่กันที่ Hua Hin Marriott Resort & Spa นะและวันนี้สนุกมากๆสนุกมากๆเพราะว่าเราอยู่ข้างหน้า
Kids Club
Kids Club
เป็นสถานที่ที่ต้องบอกว่าเด็กๆตื่นเต้นมากๆ
Kids Club ที่นี่เป็นปลาวาฬข้างในมีปลาวาฬหรือเปล่าวะฮะอยากดูยังครับอยากดูยังครับอยากดูแล้ว
ไปพร้อมกันเลย
นี่อุ้ยทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย ทำอะไรกันอยู่คะ โอ้ถนนเหรอขอเล่นด้วยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ เขาเป็นคนไทยหรือเปล่านี่
ป๊าปล่อยไก่ไปพูดภาษาไทยกับเด็กต่างชาติ
น้องเขาหน้าเหมือนคนไทยมากอ่ะ อุ้ยเอ้า
ตัวก็แค่พี่ขาว
อ๋อฮะ
ตัวแค่พี่ขาวแล้วจะ
อ๋อผู้เห่าใช่ไหม
พูดเลย
อ๋อ มา ทำอะไรดีเล่นดึงกันไหม เล่นดึงกันไหมที่เราเคยเล่นกันไหม ต่อกันเกณฑ์เริ่มดึงยัง อันนี้ได้สูงเลยนะบล็อกไม้ได้เยอะมากเลย
ไม่มีที่ตั้ง
นี่มีเพื่อนชาวจีนมาเล่นด้วยแล้วนะ น้องคนเนี้ย
รู้เรื่องไหม
ก็เมื่อกี้ไง
เห่าปูเห่าเย้าปูเย้าพูดเป็นแค่นี้
เอ้า
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ผิดอันนี้ผิดแล้ว
สูงแล้วพอแล้ว
เอาอีกเอาอีก
ตายเบี้ยวก็เบี้ยว
หนูขอเริ่มก่อน
เริ่มก่อนเลยนะแล้วหมุนยังไง
มา
มาก่อน เขาบอกว่าให้ไปแปะบนป่ะไปต่อบน
จริงๆคือต้องแปะบน
วันนั้นที่เราเล่นในคลิปที่แล้วเราเล่นมั่ว
ต้องใส่
ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะ แต่ว่าห้ามประคองแล้วนะคลิปนี้มีคนบอกมาหลายคลิป มาหลายคอมเมนต์แล้วว่าห้ามประคอง
ตามป๊า
ป้าเหรอ มาหยิบ
ป้ามือเดียว
มาเทสไงล่ะว่าจะเอาอันไหนก่อนนี่อ่ะ เอาออกได้แล้ว
สามสี่สามเลย
โอ้โห ยากทั้งนั้นเลย
ตาม
No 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 cannot นี่ you play this เขามีส่วนร่วมมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวดิไปยังไม่ได้ดึงเลย อ่า
เอ๊ะภาษาแล้วภาษาแล้ว
โอ้อย่างงี้อ่ะ
ได้เลยได้เลยได้
โอเค อ่า
เกสทำไมเอาออกแต่อันยากๆเนี่ยฮะ
นี่เอาอันนี้ เฮียอ่ะ
นี่นะหนีแม่
อ่ะ เฮ้ย
ต่อไปนะคะ
นางฟ้าที่ไหนเรา น้องคนหนึ่งพึ่งเลย
น้อง
อ่ะ
โดนทำโทษนะคะ
อะไร ไม่เป็นไร
โดนทำโทษไหม
เราจะมาแข่งกันนะระหว่างป๊าป๊ากับน้องเกดเราจะมีบล็อกไม้คนละ12อัน เราจะไม่วัดว่าอย่างอื่นเลยใครทำได้สูงกว่าคนนั้นชนะ เริ่มไหมพร้อมไหมพร้อมเริ่มได้
แค่ไม่ทำใกล้บ้านหนูหนูสาทำแล้ว
ไม่ทำใกล้บ้านหรอก ป๊าก็จะ ใครสูงกว่า นี่ใช้เกินมั้ยเนี่ยฮะกี่อันแล้ว โอ้ใครชนะใครชนะเพื่อนๆว่าใครชนะ ดูซิดูนี้ใครชนะ
เจอชนะ
เก่งจังเลย หมดกันเลยที่เราทำมา มาเปิดเดียวครั้งเลยครับ เดียว ไปหนึ่งตัว
อุ้ยงอเลย
ก็จะเริ่มมีแง่งที่จะสามารถ เอาไป
อุ้ยงอเลย
ก่อ ปะ ก่อหลังคาได้เห็นไหมนะ
แป๊บนึงขอต่อสร้าง
ตอนนี้ อะไรอะกาย
สะ
ฮะ รถไฟเหรอโอ้ รถไฟแว้นเหรอ ใช่ไหมรถไฟแว้นเปล่า
จากตรงนี้แล้วไป
โอ้โห เฮ้ย BTS นี่อันเนี้ย ใช่เปล่า BTS เปล่า
อ่ะมาส่งต่อให้
ฮะ
โอ้ รถไฟจะตกรางไหม
โอ้โห
นี่ รถไฟขึ้นหน่อยอ้อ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 เวลาขึ้นต้องช้าหน่อยขึ้นต้องช้าหน่อย
ขึ้นเนิน ต้องช้าหน่อยเหรอโอ
แล้วก็จะเป็นรถไฟเหาะ
้ ทำไรอะเล่นอะไรอะฮะ
นั่นเกม
เล่นเกมเหรอหนูเล่นเป็นเหรอ
แต่ไม่
ไหนจอไหนเนี่ยเล่นจอไหนเนี่ย ฮะ เล่นจอไหนเนี่ยฮะรู้ป่ะเนี่ย มั่วเปล่า อ๋อนี่คือแบบ
ทำอะไรกันอยู
เอาเร็วเลย
่
เล่นเกมเล่นเกม
เกมอะไรคะ
เกมฟุตบอลค่ะ
เกมฟุตบอลเล่นเกมจอยอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้ลบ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 
กายสนุกไหมกายสนุกไหม
สนุกไหมครับ สนุกมากเลยดูป๊าป๊าเล่นอย่างเดียว
สนุกมากเลยนั่งเฉยๆ
เข้าโกเลย
ไปเลยไปเลยไปมา
เข้าโกแล้ว
ล้มมาแล้ว
โอ้ยทำอะไรอ่ะ
เมื่อกี้หนูเล่นเดวิโน
อันนี้เล่นอะไรเล่นโดมิโนเหรอ
แต่หนูต่อไปเลยอ่ะ
ไหน วันนี้นะเกต
หนูแกล้งป๊าป๊า
อะไรนะ
หนูแกล้งป๊าป๊า
แกล้งอะไร
เมื่อกี้หนูแค่ ว่าหนูขอจริงๆแล้วหนูเอามาต่อ
อ๋อเพื่อนเต็มห้อง Kids Club เลยอะใช่ปะ สนุกไหมอะ
สนุก
สนุกนี่ทำเป็นรูปอะไร วงกลม
แกล้งป๊าป๊า
แกล้งป๊าป๊าเหรออันนี้ป๊าป๊าทำไว้หรือไง เราจะแกล้งยังไงดีอะ
จริงๆมันตั้งใช่ไหมแต่เนี่ยหนูแกล้งป๊าป๊าว่าเคาะไปแล้ว
อ๋อก็วาง อ๋อแกล้งว่าทำสวยๆแล้วใช่ไหมทำล้มลงมาสวยๆเดี๋ยวมาม่าจะบอกป๊าป๊าเองว่าเกดแกล้ง เกดขี้โกง
โอ้โห
โอ้โหเจเจทำอะไรไว้ กาย
โนมิโน่หรือเปล่า
โดมิโนหรือเปล่าถามเจสิเจทำยังไง
จะทำยังไง
ถามเจสิเจเจทำไง
ห้ามบอกป๊าป๊านะว่าจะแกล้ง จริงๆแค่เอามาวางเรียงไว้แบบนี้ที่ไม่ได้เคาะ
เรากระซิบกันสองคนนะ เรากระซิบกันสามคนนะ
เก็บไว้แกล้งป๊าป๊าด้วย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย